วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะ ได้เดินทางไปเยือนประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการ นะครับภายใต้การเชิญของมกุฎราชกุมาร นะครับในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นที่จับตามองกันบนเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับของนานาชาติกันเลยทีเดียว เพราะว่าการเดินทางไปเยือนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีในการไปคราวนี้เนี่ย เป็นครั้งแรก ในรอบ 32 ปี ที่ผู้นำรัฐบาลจะไปเดินทางไปเยือนกันนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับซาอุดิอาระเบียนั้นได้เสื่อมความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ปี 2532 นะครับ แล้วก็มาถึงวันนี้เราก็ได้ เห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้เดินทางออกจากสนามบินบน.6 ที่ดอนเมือง เพื่อเดินทางไปที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งก็มีรองนายกรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา นะครับรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดอนปรมัตถ์วินัย นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพราะฉะนั้นการไปในคราวนี้ทั้งเศรษฐกิจและแรงงาน และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก่อนไป นักข่าวก็ได้ถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับใช้ไมค์นักข่าวถามห่างๆนิดนึงนะครับพาคุณผู้ชมไปฟังว่าการไปของนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้นะครับการเยือนครั้งนี้อย่างเป็นทางการ กับคำถามของผู้สื่อข่าวนะครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีหน่อยครับ
ในเรื่องโอกาสทางแรงงานหรือว่าที่เราจะได้กลับไปทำงานที่นู่น
เรื่องทุกเรื่องนะก็เรื่องเป็นการพูดคุยหารือ เริ่มต้นกันก่อนนะภายใต้คณะกรรมการ ปรึกษาหารือร่วมกันนะเกี่ยวกับ JC นะแล้วก็มิติต่างๆที่ร่วมมือกันต่อไปนะ อันนี้เป็นการพบปะเยี่ยมเยียน เฝ้า เป็นการเฝ้าในฐานะเป็น รัฐบาลนะ ข่าวออกไปแล้วนี่ เรากลับมาแล้วกัน
ครับเสียงอาจจะไม่ชัดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ ยืนยันถึงการเดินทางไปในคราวนี้นะครับ